ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะมีพายุฤดูร้อนส่งผลกระทบในหลายพื้นที่เลย มีที่ไหนบ้างใส่มีเรื่องเล่าเอาเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ มี Facebook ที่ใช้ชื่อว่าก้องบ้านสวน เขาได้แชร์คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งเอาไว้นะคะคุณผู้ชมน่ากลัวมากเลย เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวที่แพในอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง เป็นแพอ่างน้ำพานนะคะอยู่ที่อำเภอสร้างคอมอุดรธานี ในคลิปเนี่ยจะเห็นเลยว่าถูกพายุโหมพัดกระหน่ำเลยค่ะ แล้วคนบนแพก็เกิดความตื่นตกใจกลัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ กลัวว่าแพจะคว่ำไป เกือบเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียวค่ะ โชคดีนะที่สุดท้ายนะทุกคนปลอดภัย ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกประกาศเตือนนะคะ พื้นที่โดยเฉพาะทางเหนือแล้วก็อีสานจะต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนี้เลยค่ะ สืบเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมเวียดนามและทะเลจีนใต้นะคะทำให้มีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้มาพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั่นเอง ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง มีลูกเห็บตกนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าในบางพื้นที่ได้ด้วย ก็มีคำเตือนออกมาแล้วค่ะ ขอให้ประชาชนระมัดระวังนะคะ อันตรายที่อาจจะเกิดจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง การอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ สิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะสำหรับเกษตรกรเองก็ควรจะเสริมความแข็งแรง ให้ผลไม้ไม้ผลต่างๆ และเตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ ขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างที่ชายยกตัวอย่างให้เห็นไปในช่วงแรกอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ โดยเฉพาะในสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้นะคะ อาจจะได้รับอันตรายจากการเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นมาได้ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวก็ควรจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศสักนิดนึงจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจะมีอะไรบ้างมาดูตัวอย่างกันนะคะ ที่ภาคเหนือก็อย่างเช่นแม่ฮ่องสอนค่ะ เชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร แล้วก็เพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีที่จังหวัดเลยนะคะ หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และนครราชสีมา สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ อ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร แต่ว่าในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจจะมีคลื่นสูงกว่า 2 เมตรได้ เพราะฉะนั้นชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามประกาศเตือนแล้วก็พยากรณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้เสมอนะคะ แล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยจากพายุฤดูร้อนค่ะ คลิปหน้าไซมีเรื่องเล่าจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกันอีก ฝากติดตามกับสืบจากข่าวค่ะ